สร้างรูปเคารพ ไม่ต้องกราบไม่ต้องไหว้แต่ให้ยั้งเตือน นาคราชคือผู้มีทรัพย์มาก แต่ไม่บริจาคทาน จึงไปเกิดเป็นนาคราชเฝ้าสมบัติณสถานที่แห่งนั้นเลย
แล้วแล้วจะจะเอารูปปั้นไปตั้งตรงไหนจะได้เป็นมงคลเจ้าคะ
ตั้งในที่ที่ผู้คนสัญจรแล้วเห็น หน้าอาราม
เออ
ด้านบนนั้นไม่มีพระปฏิบัติดีพระองค์ใดไปอยู่ ขอให้หาพระที่ปฏิบัติดี คือสมณะที่ปฏิบัติดี มีศีลชอบประพฤติชอบ พระองค์ใดปฏิบัติไม่ดีกูไม่ให้อยู่
ทำไงจะได้เนาะเห็นเนาะจะได้รู้เนาะพ่อปู่เอ้ยทำไงจะได้
แล้วมามาจากทางทิศไหนจะไปหาทางใดเออ
ไปเอาทางทิศไหนเนาะ
จะสัน
เดี๋ยวกูจะดึงมา
สาธุเออเออนั่นแหละ
อ๋อจ้าสา ธุ
อารามแห่งนี้มีอาถรรพ์
จ้ะ
สร้างคราใดก็ไม่จำเริญ ทรัพย์เมืองบาดาลเอาขึ้นมาไม่ได้ ปฏิบัติอย่างเดียวไม่เห็นดอกลูกเอ้ย พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทศบารมี สิบอย่างด้วยกัน
แล้วอันมีอันใดอัญเชิญขึ้นมามั่งเจ้าคะ
เอาพระองค์นี้ไปตั้ง ปฏิบัติให้ดี นั่งสมาธิอย่างเดียวไม่เป็นผล ต้องบริจาคทานรักษาศีล ประพฤติดีทั้งกายกรรมมโนกรรมและวจีกรรม อย่ายึดติดเพียงในธรรม ธรรมไม่มีรูป มึงจงจำไว้เถิด
แล้วจะเอาไปตั้งพระพุทธรูปมาตั้งตรงไหนเจ้าคะ
ตรงใด ที่สมควร จะตั้ง พระพุทธเจ้าองค์นี้คือพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง ศาสนาพุทธนี้ประกอบด้วยพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ มึงจงจำไว้เถิด นี่คือรูปเคารพแห่งพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง
แล้วมีชื่อมีนามไหมเจ้าคะ
พระสิกขีพุทธเจ้า
จำถูกเนื้อ อืม สิกขีสิกขีพระพุทธเจ้าสิกขีจำถูกเด้อนะในจำเกียร์
เจ้าชายสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้าองค์ที่สาม
ความจำดี เวลาเองเอาแล้วอย่างลูกนี่จะพอมีบารมีไหมเจ้าคะ
ปฏิบัติไปเถิดอย่าถาม มัวแต่ถามไม่ปฏิบัติจะเกิดบารมีได้อย่างไร เวลาที่ทำสมาธิให้ระวังสาเหตุจากภายนอกและสาเหตุจากภายใน สาเหตุจากภายนอก คือ สิ่งอื่นทำให้นิมิตผีเปรตทำให้นิมิต สาเหตุจากภายในคือมโนจิตจงระวัง สมาธิก็ดีไม่ใช่พุทโธ พุทโธไม่มี หากเกิดสมาธิ
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่พูดพุทโธเราจะพูดยังไงเจ้าคะ
แล้ว
ภาวนาพุทโธไปให้พุทโธมันหาย สมาธิแปลว่าไม่มี ไม่มีสิ่งใดในจิต
อย่างลูกไม่ค่อยสงบนี่นะอยากทำแต่มันไม่สงบเนี่ยมันมันมันขัดตรงไหนเจ้าคะ
ภาวนาไปแล้วเรียกบุญกลับคืนมา บุญเก่าของเองในภพชาติที่เคยปฏิบัติ พวกเองเคยปฏิบัติตรงนั้น ให้ปฏิบัติตรงนั้นเรื่อยไป พวกเองมีกรรมดีและกรรมชั่วติดตรงนั้น
แล้วลูกมีกรรมดีกรรมชั่วบ้างไหมเจ้าคะ
ทุกคนมีกรรมดีมีกรรมชั่ว
อันไหนมากกว่ากันเจ้าคะ
จึงเกิด ให้พิจารณาดูเองเถิด หากมีกรรมชั่ววัดวาเองจะเข้าได้อย่างไร
แล้วลูกพอมีโชคมีลาภบ้างไหมเจ้าคะ
ขอให้เป็น ให้ขอว่ามาค้ำจุนพระพุทธศาสนา นาคาและนาคีทั้งหลาย เป็นผู้มีทรัพย์
ขอทรัพย์
ขอทรัพย์ให้เป็น อย่าขอมาเพียงบำเรอตน
อ๋อ
ให้ขอไปบำเรอพระพุทธศาสนาบ้าง
จะ เอเอตามความตัวเองบ้าง
สมบัติภายนอกมากมาย สมบัติภายในมึงไม่เอาไปหรืออย่างไร
ภายในคืออะไรภายในคือบุญบารมี ภายในก็คือ สมบัติก็คือคือศีลภาวนา
ขนไปให้เต็มเกวียน ขนไปยุคพระศรีอริยเมตไตร ขนไปให้เต็มเกวียน เตือนพวกมึงทั้งหลาย กับกันวิบัติแล้ว ลูกเอ้ย
แล้วทำยังไงจะจะคลายวิบัติเจ้าคะ
ไม่มีทางคลายเป็นธรรมชาติของมัน มีเกิดมีดับมีเริ่มใหม่ และมีเกิดและมีดับ
อีกนานไหมพ่อ
เป็นวัฏจักร
พ่อปู่อีกนานไหม
จนกว่าเองจะเข้าสู่นิพพานคือสิ้น ส่วนโลกาก็ดำเนินไปแบบนี้ เอาตัวเองให้รอด
เจ้าค่ะ
มาฟัง อ๋อแล้วสุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ดูให้ทั่วๆนะเจ้าค่ะข้างหลังก็มี
ปู่จะให้สร้างบุญไปตลอดอยู่
สาธุขอให้มีบารมีเยอะๆ
หลวงปู่ดูข้างหลังด้วยเด้อ
ถามอะไรบ้าง เอาก็แค่นี้ก็บอก ก็มีกรรมตายก็หายปวดก็บอก
คงทำไม่ได้นะ
ฮะ
ถามได้แค่สุขภาพอะไรหรือเปล่า
เองจงให้เด็กสองคนนั้นที่อยู่ข้างเรือนของเอง มันเกาะอยู่ที่หัวไหล่ของเองและขาของเอง อยู่ข้างๆเรือนเอง ให้เจ้าของเรือนเก่ามันเอาสิ่งใดไป มึงจงเอาไปทิ้งเถิด
มีกุมารไหมอยู่บ้าน
ทิ้งในที่นี้คือที่สลัดทิ้ง เอาน้ำมนต์นี้ไปพรม
เจิมแล้วก็จะเข้ากัน
โอ้ที่บ้านเจิมเองเจิมบ้านเจิม
เจิมจะได้
เจิม ตอนนี้ถามพ่อปู่ประทับทรง
ทำไม่เป็น
ขอเป็นผู้ กรรม ให้มาสร้างให้มา
นี่เขาเรียกอะไรลูก
จึงจะมีเหตุ คนเรามาเจอกันก็ด้วยกรรมและด้วยบุญ เมื่อหมดบุญต่อกันก็พ้นจากกันหมดกรรมต่อกันก็พ้นจากกัน ขอพร เทวดาในสถาน
คน ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
แล้วลูกออกไป
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำก็พ้นจนไปจงจำเริญด้วยอายุ วันนะสุขภละปฏิภาณธนสมบัติเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีแต่ความว่ารวยทรัพย์รวยสมบัติ รวยทั้งกายรวยทั้งใจรวยทั้งภายนอกภายในอายุวันโนสุขังพลัง อย่าจำก็คนอย่าจนก็ใครเป็นสุขภายในรัฐสมบัติสำเร็จทุกประการจะ
คนก็เยอะอยู่นะ
ใดขอให้มีแต่สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งใดที่เป็นมงคลอย่าได้เข้ามา แล้ว รวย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 นะลูกนะ